ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณเอาธูปเอาดอกไม้สวยๆครับผม
แบบที่เป็นพุ่มเบ่งบานเบ่งบานแล้วชีวิตจะได้แบบเบ่งบาน
ดีมาก
เบ่งบานเบ่งบานแล้วชีวิตจะได้แบบเบ่งบาน
ดีมาก ถูกต้อง <laughs> อ่ะคนละชุดอ่ะ
จะได้เงินจะได้ตรงๆ เอาทั้งตูมทั้งบานเลยไหม
อ่ะพี่ป้อลูก
พ่อเอาไหมพ่อจะเอาช่อตูมหรือช่อบาน
โอเคไปสวัสดีครับเพจป๋อมือคีย์บอร์ดครับกำลังจะไปไหนแม่
ไปรับพี่ป๋อที่มหิดลครับ
ไปทำอะไรที่มหิดลครับป๋อครับ
ป๋อไปเข้าค่ายที่มหิดลครับ
เข้าค่ายดนตรีที่
ค่ายดนตรี
ที่มหิดลครับผม
มหิดล
ก็มากี่วันละ
วันนี้วันสุดท้ายละวันนี้วันที่6
วันนี้จะมีอะไรให้เราดู
วันนี้จะมีคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตของเด็กๆที่เข้าค่ายเพื่อปิดค่ายตื่นเต้นจังเลยได้ดูคอนเสิร์ต
ได้ดูคอนเสิร์ตลูกคอนเสิร์ตใหญ่
คอนเสิร์ตใหญ่ที่ MC Hall
วันนี้สนุกแน่ๆ
MC Hall วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาลัยมหิดลวันนี้สนุกแน่ครับ
สนุกแน่
ออกเดินทางได้โอ้ยนี่ไง มีคนขับรถให้คนขับรถรูปหล่อชื่ออะไรครับเนี่ย
พี่ป้อครับ
ชื่อพ่อขาว
วันนี้แม่ไม่ได้ขับรถนะวันนี้
แม่ไม่ได้ขับแล้ว
ปกติมีแต่แม่ขับ
ปกติมีแต่แม่ขับ
ขับรถไปหาเมียน้อย
อุ้ย
เมียน้อยพ่อ
อุ้ยโอเค รีบปิดก่อนก่อนความลับจะถูกเปิดเผย <laughs> ไปกัน แวะกินข้าวกินเสร็จแล้ว ลืมถ่าย <laughs> ขึ้นรถต่อข้าวร้านนี้ดูข้าวเยอะมาก น่ากินมากไปโอเคถ่ายอยู่ลูก
จะจบแล้วได้
เออเอาทะเลเลยเออเอาแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ใช่ทะเล
เขาบอกต้องกั้นหายใจด้วย
เออ
ตายพอดี
ตายพอดี โอเคเอาละกันก่อนครับ ตลาดดอยเอ้ยดอนไหนพ่อชอบพูดท้าวเวสสุวรรณครับผม แม่ อยู่ไหน
ตลาดดอนหวาย
ตลาดดอนหวายท้าวเวสสุวรรณแวะกันก่อน แวะกันก่อน โอเค ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณเอาธูปเอาดอกไม้สวยๆครับผม
แบบที่เป็นพุ่มเบ่งบานเบ่งบานแล้วชีวิตจะได้แบบเบ่งบาน
ดีมาก ถูกต้อง <laughs> อ่ะคนละชุดอ่ะ
จะได้เงินจะได้ตรงๆ เอาทั้งตูมทั้งบานเลยไหม
อ่ะพี่ป้อลูก
พ่อเอาไหมพ่อจะเอาช่อตูมหรือช่อบาน
โอเคไป จุดธูป ไหว้ท้าวเวสสุวรรณกัน อ่ะ ไหว้ท้าวเวสสุวรรณครับมาถึงก็ไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อนเอาสิริมงคลก่อนนะครับ
พุทธัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธาย
อยากจะไป
ก็มาภายในวัดครับ
ให้อาหารปลาก็ขอเรียนเชิญนะไปให้อาหารปลากันได้ที่ศาลาแม่ทองใบนะคุณโยม ที่ศาลาแม่ทองใบจะมีร้านจำหน่ายอาหารปลาของทางวัดซึ่งจัดจำหน่ายทั้งขนมปังนะคุณโยมนะจัดจำหน่ายทั้งขนมปังและอาหารเม็ดร้านจะตั้งอยู่บริเวณด้านหลังศาลาประชาสัมพันธ์ศาลาสังฆทานก็ขอเชิญคุณโยมไปซื้อไปหา บุญในกุศลแห่งนี้ก่อนที่ท่านจะเดิน
นะเดินเข้าตลาดเดินเข้าตลาดทางเข้าตลาด ภายในตลาดภายในตลาดผมวันนี้วันเสาร์แต่ดีคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เคยมาคน แน่นกว่านี้คนเยอะกว่านี้วันนี้ยังหลวมๆเดินกันได้สบายๆ
ป้าชมว่าหล่อ
เอ้ย ป้าชมว่าหล่อเลยหยิบใหญ่เลยเว้ย
ใหญ่
<laughs> ว่าหล่อเหมือนใครวะ
เหมือนป้าดิคะเหมือนใครอะ
หล่อเหมือนพ่อ <laughs> หล่อเอ้ย หล่อกินลูกชิ้นหน่อยร้านป้าอุดหนุนกับน้ำท่าเย็นๆ
มาทีไรก็กินแต่ร้านป้านี่แหละ
ตรงนี้ได้ เป็ดพะโล้ครับผม เป็ดพะโล้นายโอครับไปกินก๋วยเตี๋ยวกินเป็ดพะโล้ โหปลาตัวใหญ่มาก ปะหาที่นั่งกัน นั่งริมน้ำ นั่งริมน้ำคนละโต๊ะเลยใช่ไหมสบายสบาย <laughs> คนละโต๊ะเลยสบายสบาย
ต้องมานั่งเบียดกัน มีแต่ตัวใหญ่ๆ
<laughs> โอ้นี่ริมน้ำสวยๆเลยจ้า
โอ้ยเย็นคนเดียวเลย
เย็นคนเดียวเลย
โอ้ยนั่ง
<laughs> อันนี้แม่น้ำอะไรลูก
แม่น้ำท่าจีนค่ะ
แม่น้ำ
ท่าจีน
ท่าจีนแม่น้ำท่าจีนอ่ะแม่มีอะไรน่ากินบ้าง
นั่งถูกที่มากแม่
โอ้โหน่ากินทั้งนั้น โอเคสั่งเลยพ่อเอาบะหมี่นะบะหมี่เป็ด <laughs> โอ้ยายพายเรือมาขาย ผลไม้ชิมก่อนได้ยายบอกชิมก่อนชิมจนอิ่ม อิ่มเสร็จปุ๊บแล้วก็ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ อิ่มเสร็จปุ๊บไม่ต้องซื้อก็ได้กินให้อิ่มก่อนกลับบ้านอย่างนั้นใช่ไหมยาย
เอาอยู่คุณยาย
บรรยากาศแม่น้ำท่าจีนครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือท่าเรือครับ อ่ะมีเป็ดมาแล้วโอ้
แบ่งไหมหรือว่าเดี๋ยวโดนแบ่ง
แบ่ งขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้เป็ดน่ากินจังเลยโอ้200 กว่าบาทได้เยอะมาก
200 หรือ 400
เป็ดจานเล็กเขาบอก2อันนี้จานเล็กหรือจานใหญ่ลูก
จานเล็กค่ะ
อันนี้จานเล็กแล้วเหรอลูก ราคาเท่าไหร่นะ
230
230จานเล็กโอ้โห อันนี้มีอะไรมา บะหมี่เส้นเล็กครับโอ้โห
หยกคะ
มีหยกด้วย ใช่จานเล็กขนาดนี้จานใหญ่ขนาดไหนเนี่ย <laughs> เออ จานเล็ก
แม่ยังบอกว่าจานใหญ่เลย
จานเล็กขนาดนี้จานใหญ่ขนาดไหนเนี่ย สวยไอ้ก็สั่งอะไรหอยจ้อ หอยจ้อหอยจ้อก็น่ากิน
แม่นี่แม่เป็นคนมาเติมเองตูดไม่ต้องตูดไม่ต้องตูดไม่ต้อง หวงตูดหวงตูด
หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อพระครูค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อพระครูค่ะ
พระครู
พระครูค่ะ
พระครู
โอ้ชื่อเพราะ
เพราะอันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรลูก
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้นายโอค่ะ
คุณนายโออยู่ที่ไหนลูก
อยู่ที่ดอนหวายค่ะ
ตลาดน้ำดอนหวายนครปฐม
ใช่ค่ะ
นะครับใครสนใจเนี่ยเป็ดจานเล็กใหญ่ๆแบบนี้แน่นๆแบบนี้มาได้ครับผมยอด เรือผ่านมาพอดีครับผม เรือกำลังจะเทียบท่าเรือ ลำ หอยจอหอยจอ อ้าวทำไมวันเสาร์คนน้อยฮะความจริงวันเสาร์คนน่าจะเยอะ เออ ใช่ใช่ ใช่เพราะเคยมาวันธรรมดาเดินไม่ได้เลยตรงแถวอย่างเงี้ยเดินไม่ได้เลยนะวันนี้ อืม อืม ใช่เบียดกัน อืมใช่ เนี่ยอย่างเงี้ยยืนคุยกันไม่ได้อะ <laughs> คนเดินไปเดินมา นี่หอยจอครับผม โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวจ่ายให้ครับ ครับผมหอยจออร่อยอร่อยซื้อประจำ <laughs> อะไรนิวลูก
กั้งดอง
กั้งดองกั้งดอง กั้งดองนี่เลยนี่เลยนี่เลยกั้งดอง ซื้ออะไรนิว
ปังกรอบค่ะ
เบเกอรี่
ใช่
กล่องเท่าไหร่กล่องเท่าไหร่ไหมคะ กล่องละ100นี่ชิมได้ซื้อ
แถมหมึกให้ชิมนะคะ
แถมด้วยขอบคุณครับ
ถ้าซื้อ200นะคะ
200แถมด้วย
มาสามครั้งซื้อสามครั้งเลยร้านเนี้ย
มีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้างนะครับ
ขนมปังสังขยาค่ะพี่
มีอะไรบ้างครับ
มีขนมปังสังขยาใส่ไส้แล้วก็เป็นขนมปังเนยสดค่ะ
ขนมปังเนยสดขนมปัง
ช็อกโกแลตหนึ่งสังขยา
อ่า
เดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์เงินกันที่บ้าน เอาไปเป็นไม้
12,000
12,000
สแกนไหนครับ
ค่ะ
สแกนรบกวนร้านนี้
อ้าวคนละร้านเดียวกันเหรอคะ
เจ้าร้านเดียวกัน
คนละ
พี่สาว
แม่ ซื้ออะไรแม่นี่เหรอ แม่ซื้ออะไรเนี่ยแม่ซื้อนี่เหรอแม่คำเหรอ
120 ทีนี้90,000 กว่า 9,000 กว่า
โอเคกลับแล้ว กลับแล้ว
ถ้าถึงสามัคคีเป็นบุญใหญ่เป็นกุศลใหญ่เป็นบุญที่ชาวพุทธไม่ควรพลาดนะครับหนึ่งปีทอดกันได้ครั้งเดียวขอได้เชิญเลยนะครับร่วมบุญร่วมกุศลกับวัดดอนหวาย
199 บาทนะ
ได้ของมาเต็มรถ ของมาเต็มรถ ไปกัน โอเค มาถึงแล้ว <laughs> ถึงแล้วรอชมการแสดงของเด็กในค่ายชมของป๋อด้วยครับ หอประชุม ไม่ใช่ วันนี้เขาเรียกอะไร MAMC Hall นะครับผม ตอนนี้ก็เนี่ยผู้คน ผู้คงมารอ ก็เป็นหอประชุมที่ป๋อเคยมาประกวดเปียโนครั้งก่อนนะครับ ตรงนี้ โอเค จบแล้วกลับแล้วป๋อลูก กลับแล้วเดินทางกลับแล้วแม่ยังอินดูคลิปลูกอยู่เลยเมาแล้วยังอินดูคลิปลูกอยู่เลย <laughs> ได้อะไรเยอะไหมลูก ได้เยอะไหมได้เพื่อนเยอะไหมโอเคได้เพื่อนเยอะได้ประสบการณ์เยอะมากนะครับ <laughs> โอเคกลับแล้วครับผมได้พี่ป้อขับรถให้น่ารักจังเลย ไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวโปรดติดตามนะครับป๋อมือคีย์บอร์ดนะครับมีกิจกรรมอะไรไปเล่นวงที่ไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับขับรถดีๆได้พี่ป้อเด้อ รับแซ่บ
500 5,000
<laughs> มีไหมพ่อมีไหม
มีอยู่แล้ว
ไปกลับบ้านได้
ก็ดูยีราฟอ่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นอ่ะ
ไหนวะไหนวะ
นั่นไดโนเสาร์
<laughs> อันนี้ยีราฟไดโนเสาร์ตัวเอ้ยเครนก็ก่อสร้างเราก็นึกว่ายีราฟไหนไดโนเสาร์ไหนโอ้
บริษัทคุณเยอะแยะ
<laughs> โอ้ใหญ่กว่านี้ด้วยยีราฟพอใหญ่กว่านี้ด้วย โอ้เสียงใครกรี๊ดน่ะดังจังเลยฮะ <laughs> เสียงใครกรี๊ดนะฮะ <laughs> ยังอินอยู่เลยยังอินอยู่เลย <laughs> กลับบ้าน